วะ วาวะ วาวะเข้าตะกร้าเหรอวาวะ วาวะ ออกมาเลยเข้าไปเลยค่ะตะกร้าผ้าทำไม ได้ไปซักผ้าไหมปั่นเข้าเครื่องเลยดีไหม <laughs> ปั่นเจ้าเครื่องเลยดีไหม เด็กสองตัวนี่ปั่นเข้าเครื่องเลยดีไหม ไป กำลังจะทำความสะอาดบ้านเนี่ยจะกวาดบ้านดูดฝุ่นแล้วเนี่ย ขนเยอะเลยเต็มบ้านเลยใช่แล้วขนเยอะเต็มบ้านเลย ตัวอะไรมันอยู่ในนี่อ้าวนี่ไงตัวหนึ่งอ้าวอ้าวอ้าวนี่ไงตัวหนึ่งอ้าวอ้าวดอกกันดอกกัน หยอกกันหยอกกัน ยังไม่ทำความสะอาดบ้านเลยเห็นไหมตื่นขึ้นมาก็ยุ่งเลยวุ่นวายเลย ไปเผาขยะมาแล้วก็ต้องมาทำในบ้านทีเนี้ยตื่นเลยเร็วๆไปช่วยแม่กวาดบ้านเร็วโดดฝุ่นเลยเนี่ย แต่ไอ้แจ็คมันร้องนั่นน่ะ เอ้าเอาใจนี่เอาใจนี่เฮ้ยใจยุบยอนี่เฮ้ยใจยุบยอวะ ใจยุบยอยุบยอโอ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมันร้องทำไมไปดูสิเอา เปิดหน้าต่างตรงนั้นน่ะเอ้ยเปิดไอ้ผ้าม่านออกแดดส่อง เขาจะอยู่ห้องนี้กัน แมวเขาจะอยู่ห้องนี้กันมันจะได้ใกล้หน้าต่างหน่อย ไปเล่นเด้ออันนั้นทับหัวเลยแหละ เอาหยอกกันหยอกกันเอาหยอกกัน เอาดูดูดูเอาดูดูดู